ได้แก่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และรุ่นอายุ สิบหก ปี และรุ่นประชาชนทั่วไป ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานสถานศึกษา ส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ทีม จัดแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สนามกีฬาโรงเรียนชุมชนบ้านศรีสารเริง เป็นสนามแข่งขันรอบแรก และใช้สนามกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา เป็นสนามแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ในส่วนของคณะกรรมการตัดสิน ได้รับนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ผลการแข่งขันกีฬาฟุตบอล และชนะเลิศรุ่น สิบสอง ปี เงินรางวัล สี่พัน และชนะ
ชิกสภาเทศบาล ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนเทศบาลห้า ท่านรองผู้อำนวยการ สำนักการศึกษา ท่าน หัวหน้า คณะกรรมการจัดการแข่งขัน กรรมการผู้ตัดสินเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมนักกีฬา ท่านผู้เกียรติและนักกีฬาทุกคน ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเยาวชนเทศบาลนครราชสีมา ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในวันนี้กรรมการตัดสินจากสโมสร ผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลจังหวัดนครราชสีมา ที่ให้การสนับสนุนดำเนินการตัดสินและดำเนินการจัดวัตถุประสงค์ทุกประการ ในนามของเทศบาลนครนครราชสีมา ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ควรแล้วผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยแข่งขันกีฬาเยาวชน และประชาชน เทศบาลนครนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
เพื่อเป็นเกียรติกับนักกีฬานะครับ